สี เมื่อคืนนี้ได้ข่าวว่าทำงานเลิกดึกเหรอ แล้ว สีกลับบ้านยังไง แล้วใครมารับ ยังนอนละเมออยู่หรือเปล่า แล้ว ตอนเช้ากินข้าวตรงเวลาหรือเปล่า
เธออยากรู้จริงๆหรือถามลอยๆว่าฉันต้องตอบเธอแบบไหน ให้ตอบจากใจ หรือตอบที่เธออยากได้ยิน แต่ดีกว่าไหม ถ้าเธอจะปล่อยฉันไป ไม่ต้องมาถามด้วยความห่วงใยยิ่งทำร้ายกัน เข้าใจเธอนะ ว่าในวันนี้ ฉันไม่ต้องการรางวัลปลอบใจทั้งนั้น ดีกว่าไหม ถ้าเธอจะปล่อยฉันไป ไม่ต้องมาถามด้วยความห่วงใยยิ่งทำร้ายกัน เข้าใจเธอนะ ว่าในวันนี้ ฉันไม่ต้องการรางวัลปลอบใจทั้งนั้น เธอจะถามทำไมแค่มาสักถามก็ไป กับเขา
สี ที่เราถามสีก็เพราะว่าเราเป็นห่วงสีจริงๆนะ สีรู้หรือเปล่า ตั้งแต่เราเลิกกันไปเนี่ย ก็ยังไม่มีใครมาแทนที่
แทนที่จะรีบไปทำงาน มายืนกวนสีของฉันอยู่ได้ ว่างมากนักเลย ฮะ ฉันถามนายว่า ทำไมไม่ไปทำงาน
ผมกำลังจะไปทำงานแล้วครับบอส
เมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะ
เรียกว่าบอส
สะใจจริงๆที่วันนี้หัวหน้าคณะเรียกฉันว่าบอส เป็นโอกาสของฉัน ที่จะได้เอาคืนสักที มองหน้า มองหน้าทำไม ใส่หูไปทำงานซะ เฮ้ย นั่นนี่ ว่าแล้วยังจะมาทำตาแข็ง <laughs> ตัดเงินเดือนครึ่งนึง ชีวิตมีทางเลือกมากนักหรือ ชีวิตมีทางเลือกมากนักเหรอ ฉันไม่ได้ถามนายฉันถามตัวฉัน อย่ามองอย่างนั้น แยกแยะให้ออก อันไหนการแสดงอันไหนเรื่องจริง ดิว <laughs> โอเค ขอสมัครไป แรงดี แรงไป ไม่เป็นอะไรไม่เป็นไรเสียไม่เป็นไร เจ็บ ไม่เป็นไร ทำอะไรไม่ได้ด้วย สี สี พี่ต้องขอโทษสีด้วย เมื่อเช้านี้พี่ว่าจะขับฮอไปรับสีขับไปไม่ได้ ใบพัดหาย ไม่รู้ว่าใครมาขโมยพี่ไปอ่ะแต่สีไม่ต้องเครียดมันเป็นเรื่องธรรมดาคนรวยอย่างพี่ใครๆก็จ้องจะขโมยนะจ๊ะ <laughs> วันนั้นก็ทีนึงแล้วจะเข้าห้องน้ำเข้าไม่ได้
ทำไมคะ
ชักโครกหาย มันเป็นเรื่องธรรมดาชักโครกพี่นะทำจากทองคำใครๆก็จ้องจะขโมยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทำใหม่ได้ <laughs> เมื่อเช้าเนี่ยขนาดขับมางานนะขับรถมางานขับปาดหน้าวินวินยังหันมาตะโกนบอกพี่เลยว่าไอ้รวย ตายเถอะวินยังรู้ในความรวยของพี่
เขาด่ามึงหรือเปล่า
นี่จะมาด่าว่าไอ้รวย สี
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าสียอมแต่งงานกับพี่นะ พี่จะให้บ้านเป็นของขวัญในวันแต่งงานของเรา
โอ้โห
สีอยากได้หลังไหนสีเลือกเลยหรือว่าจะให้พี่ทศเลือกให้เอาแบบว่า2 ห้องนอน18 ห้องน้ำนี่จ๊ะ
บ้านหรือปั๊ม
เฮ้ย จำไว้คนรวยอ่ะเขาไม่เน้นนอนเขาเน้นขี้
พี่ทศใจดีจังเลยค่ะ
จ้า
สีชอบค่ะแบบนี้ไม่เหมือนกับใครบางคนใจร้ายถ้าอย่างนั้นสีขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
แหมขยันแบบนี้ต้องขึ้นเงินเดือนให้10 เท่าอ่ะ <laughs> สี ปากสีหน้ากัดมาก
สีจะไปทำงาน
มันไส้คนรวยแม่งจังเลยเว้ย เฮ้ย สาธุเกิดชาติหน้าฉันใหญ่ ให้มันเกิดมาเป็นลูกน้องคณะลิเกศรรามน้ำเพชร นี่ นายหัวหน้าอมตังแม่งไม่เคลียร์
ไม่ต้องรอชาติหน้าหรอก เสร็จงานเนี่ยเจอกัน
ราม เรารักนายนะราม
ขอบใจมาก รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
พอได้แล้ว ราม ถ้าจะทำอะไรอ่ะ
เสียงเป็นไรอะ
ถ้าจะทำอะไรอ่ะ ทำไอ้ทศเป็นคนเดียวนะ ไม่เกี่ยวกับเรานะ นายอย่าวู่วามนะ
เห็นที ครั้งนี้จะเป็นวิบากกรรมครั้งใหญ่ ของสีกับราม ท่าทาง สีกับรามจะไม่ได้กลับมารักกันอีกแล้วล่ะเจ้าเหล่าธรรมเทพ
แบบนี้ พวกเราก็ไม่ได้เลื่อนขั้นสิบอส